อันนี้นะคะก็เป็นของฝากนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่ สวัสดีค่ะพบกับช่องมุกกี้นะคะ อันนี้ก็มุกกี้กำลังก็เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ก็มีของฝากนะคะสำหรับ ญาติๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นของท้องถิ่นเลยนะคะ ของไครเมียนะคะ แล้วก็เซวาสโตโปนะคะ ท้องถิ่นเซวาสโตโป บาลาโกวานะคะ ยาลตานะคะ ออลไครเมียทั้งหมดนะคะ แล้วก็เซมเฟโรโป ก็จะมีนะคะของเราอยู่ที่ Black Sea นะคะ เพราะฉะนั้น รอบๆ Black Sea ก็จะมีประเทศ ตุรกีนะคะ ซีเรีย แล้วก็ ยูเครน แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า จอร์เจียอ๋อ ใช่ หลาย ๆ ประเทศนะคะ <laughs> ตรงนั้นนะ จะมีเสื้อนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ import มาจากตุรกีนะคะ นี่นะคะ เป็นเสื้อที่แบรนด์ที่มีคุณภาพดีมากนะคะ หรือก็ไม่แน่ใจว่ามาจาก USA หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคือพวก สปิริตพวกเหล้าไวน์นะคะ ตัวนี้เป็นไวน์ไครเมียแท้ๆเลยนะคะ ผมจะให้ดูเป็นไวน์แดงนะคะไครเมียแท้ๆนะคะ รวมถึงไวน์ขาวชาโดเน่นะคะ ชาโดเน่ไวน์ขาวนะคะ ก็เป็นของไครเมียนะคะ ว่าชอบค่อนข้างชอบกินไวน์ขาวนะคะ โดยเฉพาะชาโดเน่นะคะ มันจะ ละมุนลิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไวน์แดงนะคะ ของไครเมียนะคะ รวมถึงแชมเปญนะคะ เรามีแชมเปญเยอะมากนะคะ ที่ไครเมีย รวมถึงตัวนี้นะคะสปิริตนะคะ5 ปี อันนี้ของฝากสำหรับคุณพ่อนะคะ คอนยัก นะคะตัวนี้จะเป็นคอนยักนะคะ แล้วก็เราจะมี ขนมท้องถิ่นนะคะ ตัวนี้นะคะขนมท้องถิ่น นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไครเมียเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีรูปนะคะ ที่ไครเมียมีไข่มุกเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้เห็นได้ชัดเลยของเราเป็น Black Sea นะคะ ตัวนี้คือ Black Sea ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมุกอาจจะพาดู texture นะคะ ขนม ด้านในนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะแกะ นี่ ก็ <laughs> จะเป็นขนมสไตล์ตุรกีแบบนี้ นะคะ แล้วก็ น้ำหอมนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นของไครเมียนะคะนี่เป็นของ French นะคะ เพราะเราอยู่ใกล้ๆกันนะคะ รวมถึงช็อกโกแลตของเรานะคะ อันนี้จะมาจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ แบรนด์นี้มาจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะ รสชาติดีมากนะคะ ไม่หวานมากนะคะ ช็อกโกแลตตัวนี้นะคะ เป็นของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะยี่ห้อนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ไม่หวานมากนะคะ เป็นช็อกโกแลตที่รสชาติดีเข้มข้นมากนะคะ ยังไงเพื่อนๆหาซื้อดูนะคะ บุ้งก็จะเปิดร้านขายนะคะ ก็มาอุดหนุนได้นะคะ ช็อกโกแลต เป็นร้อยๆชนิดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อผ้าดีมากนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เทอราโนวานะคะ นี่เหมือนกันนะคะสำหรับหลานๆนะคะ ผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่จะมีหลานผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็จะมีไม่เยอะมากนะคะ ก็จะมีเยอะหลานเยอะมากนะคะ อันนี้สำหรับ เฉพาะ หนึ่งบ้านนะคะ ก็จะเยอะขนาดนี้ แต่ว่าคือเดี๋ยว เดือนหน้านะคะ จะไปอีกนะคะ ที่ประเทศจีนนะคะ คือ ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ จะต้องมีของฝากให้หลานหลานเยอะมากนะคะ หลานมีประมาณ 20-30 คนนะคะ ก็ดูตัวนี้เป็นดินแดนของไครเมียนะคะ มีบลากวานะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ตัวนี้จะมีเรือเต็มไปหมดเลยนะคะ เรือยอชนะคะ ถ้าจอดเรือนะคะ เรือยอชเต็มไปหมดนะคะ ปรากฏว่านี่ไครเมียนะคะ เสานี้คือเสาที่ประกาศความใช้ ความที่นี่เซวาสโตโปนะคะ ความที่ชัยชนะนะคะ ชัยชนะอยู่ที่เซวาสโตโปนะคะ นี่เห็นไหมคะบรากาวาก็สวยนะคะ ทุกอย่างนี้ก็คือ Black Sea นะคะ แล้วก็เรามาดูตัวนี้กันนะคะ มีพระราชวังนะคะ ตัวนี้ที่ยาลตานะคะ พระราชวังนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นไครเมีย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นพระราชวังเหมือนกัน ตัวนี้อาจจะเป็นพระราชวังวอลูฟกานะคะ เหมือนกันนะคะตัวนี้ก็เป็นพระราชวังเหมือนกันนะคะ ถ้านะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะ ที่จะไปเที่ยวกับมุกนะคะ เดี๋ยวมุกก็จะเป็นคนพาเที่ยวเองนะคะ ที่ไครเมียเนี่ยนะคะ โอเค ตัวนี้เราก็ได้นะคะ เครื่องประดับมานิดหน่อยนะคะ เล็กน้อยนะคะ อันนี้ของส่วนตัวนะคะ ไม่ฝากใครทั้งนั้น <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปของมุกนะคะ ก็โปรดช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็มุกก็จะมีเรื่องราวดีๆ ของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ กินเที่ยวนะคะ หรือว่าการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much ขอบคุณค่ะ Спасибо большое.